สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันนะครับ ก็ผมเพิ่งออกกำลังกายมานะครับก็เลยสดๆเอาชุดนี้เลยนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงไม่ ตำหนินะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับคอนเทนต์ในคราวนี้คือ1ข้อที่มีเสน่ห์ที่สุดในงานอาชีพตัวแทนประกันชีวิต ข้อนั้นคืออะไร เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมได้ไอเดียจากการไปออกไปจ็อกกิ้งนี่แหละครับ นะครับ ก็ขอเล่าให้ฟังนะครับคือ ที่ผมสดๆเนี่ยผมไปเดินตอนกี่โมงทราบไหมครับผมไปเดินตอน 11 โมงเช้าแล้วเสร็จเที่ยงผมจับเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับในการออกไปจ็อกกิ้งแต่ก่อนออกไปจ็อกกิ้งผมก็จูงเจ้าหมาไซบีเรียของผมที่กำลังป่วยอยู่ให้ไปออกกำลังกาย นะครับเอาพาเขาไปเดินแล้วก็ตามด้วยการจ็อกกิ้งของผมก็คือการเดินสลับวิ่งนี่เองนะครับ1ชั่วโมงนะครับ ในระหว่างที่ผมเดินอยู่จะจบอยู่แล้วเนี่ยนะก็จะครบ1ชั่วโมงอยู่แล้วผมก็เจอเพื่อนบ้านนะครับที่ขับรถสวนกลับมาจากที่ผมเดินนะครับหยุดแล้วก็ทักผมนะครับบอก อ้าวเฮียโดง วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอครับ คุณเชื่อไหมครับ ว่าผมตอบกับเพื่อนบ้านที่สนิทว่ายังไง ผมตอบว่า ทุกวันนี้ผม เหมือนไม่ได้ทำงานนะครับ เขาก็รู้สึกตกใจเล็กน้อยนะครับ อ๋อก็เลยอ๋อขึ้นมานะครับว่าอ๋อคือทุกวันนี้ผมทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานนะครับอันนี้นั่นเองนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งก็คือว่าข้อเสน่ห์ข้อที่มีเสน่ห์มากหนึ่งในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตก็คือ ความเป็นอิสระทางด้านเวลานั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างผมในเหตุการณ์นี้นะครับผมนึกอยากจะ ตื่นสายซะหน่อยนะครับ สุนัขผมป่วยก็พาออกไปเดินหลังจากนั้นผมก็ออกไปจ็อกกิ้งตอน 11 โมงเช้าถึงเที่ยงซึ่งมันเป็นเวลาทำงานของคนหลายๆคนที่ทำงานบริษัท แต่ขณะที่ผมเนี่ยชิวๆเพราะผม work from home ทำงานที่บ้านนะครับแล้วในระบบของบริษัทผมเนี่ยเขาทำงานใน iPad เราสามารถเช็คตารางทุกอย่างโปรโมชั่นทุกอย่าง สินค้าทุกอย่างความรู้สินค้าทั้งหมดผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ความยั่งยืนของกรมธรรม์ลูกค้ารายชื่อลูกค้ามีอะไรทั้งหมด สามารถเช็คอยู่ใน iPad เครื่องเดียวโดยที่ทำงานที่บ้านก็ได้นะครับคุณจะไปเชียงใหม่จะไปภูเก็ตคุณก็สามารถเช็คได้ในระหว่างที่คุณท่องเที่ยวอยู่ จังหวัดต่างๆนะครับคุณสามารถทำงานไปด้วยเช่นในระหว่างที่ผมกำลังไปทำบุญที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ระหว่างทางลูกค้าก็โทรมาถามเรื่องเคลม นะครับหรือถามว่าลูกค้ามีอะไรอยู่ในกรมธรรม์กำลังจะป่วยเข้าโรงพยาบาลคุ้มครองไหมมีอะไรคุ้มครองบ้าง แน่นอนครับผมก็จำได้ไม่หมดนะครับเพราะลูกค้าผมเยอะผมก็สามารถเปิดใน iPad เดี๋ยวนั้นนะครับแวะที่ปั๊มเปิด iPad แล้วก็ จิ้มเข้าไปในรหัสของลูกค้ารายชื่อลูกค้ารายนั้น และผมก็สามารถโทรกลับลูกค้าได้เลยทั้งที่ผมอยู่ในระหว่างทางที่ กำลังทำบุญที่จังหวัดอุบลราชธานีผมก็สามารถตอบกลับไปเลยภายในระยะเวลา5นาทีเท่านั้นเองนะครับว่าอ๋อคุณลูกค้ามีค่าห้องค่าอะไรมีสุขภาพแค่ไหนแล้วมีคุ้มครองโรคร้ายแรงอะไรบ้าง โรคที่คุณลูกค้าเป็นป่วยกำลังจะเข้าผ่าตัดอันนี้มีความคุ้มครองอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถตอบกลับภายใน5นาทีจากการทำงานได้ทั่วประเทศใน iPad เครื่องเดียวที่บริษัท ทำโปรแกรมเอาไว้ลงทุนเป็นพันล้านนะครับในโปรแกรมนี้นะครับ กับการพัฒนาต่างๆด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยข้อที่มีเสน่ห์ในอาชีพนี้ที่ผมชอบมากและผมเชื่อว่าคนในธุรกิจประกันชีวิตหรือเป็นตัวแทนประกันชีวิตชอบทุกคนก็คือความอิสระทางด้านเวลาครับ นะครับ คุณจะทำงานกี่โมงก็ได้คุณจะไปจังหวัดไหนก็ได้คุณอยากจะตื่นสายก็ได้หรือคุณอยากจะนอนดึกก็ได้ปุ๊บปั๊บคุณอาจจะบอกเฮ้ยวันนี้รู้สึกปวดหัวไม่ทำงาน นะขอพักอยู่บ้านคุณทำได้เลยครับไม่มีใครมาเช็คคุณนะครับ ทั้งเดือน30วันคุณอาจจะมีลูกค้าส่งแค่2รายใน1เดือนแต่ไอ้ยอด2รายเนี่ยมันเท่ากับการทำงานทั้งเดือนเลย ของใครบางคนคุณอาจจะบอกเฮ้ยเดือนนี้ขอ ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเดือนนี้ขอไม่ทำงานมีเคส2เคสนำส่งบริษัทแล้ว ยอดที่เฉลี่ยทั้งปีแล้ว มันท่วมแล้วหยุดไปเลยครับ ทำงานแค่2วันอีก28วันที่เหลือขอไป ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สบาย นะครับที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยยกตัวอย่างหรือ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ขอไป จิบกาแฟที่เชียงใหม่สัก อาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับหรือจะลงภูเก็ตนะครับหรือนะฮะไปพังงาขอไปดำน้ำสักอาทิตย์2อาทิตย์คุณทำได้เลยครับในอาชีพนี้ไม่มีใครมาจับผิดคุณนะครับ ขอเพียงคุณมีระเบียบวินัยในการทำงานนะครับคุณมีงานนำส่งตามสเกจดูแผนงานคุณว่าคุณถึงละ คุณหยุดไปเลยครับอาชีพนี้แม่งสุดยอดจริงๆผมบอกได้เลยนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หากท่านสนใจที่จะเป็นตัวแทนประกันชีวิตผมมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างใต้วิดีโอนี้แล้วที่เป็นแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเป็นตัวแทนประกันชีวิต ทำงานอย่างมีความสุขครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้อย่างแน่นอนสวัสดีครับ